ทำไมถึงจะเข้าดูไว้อะ
เตรียมแบบ
แก๊งมันไม่ค่อยมีฝีมือครับผมจะเข้ามาช่วยครับ
รู้ได้ไงแก๊งเราไม่แก๊งพี่ไม่มีฝีมือ
อืม ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าครับคนชื่อบังเทนครับเขารู้สึกว่า
เรียบร้อย แก๊งขึ้นเลย
เขาจัดการกับดูไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมเลยจะเข้ามาจัดการแทนนะ แล้วพอจะมีทางไหนที่ผมแบบพิสูจน์ได้ไหมพี่
เล่นปากฉลามแทนพี่บังเหรอ
ผมลำเป็นนะ
แม่งยากโหลำเหรอ โหถ้าลำนี่ได้อยู่เลยแล้วเนี่ย
เฟี้ยวเลยนะถ้าลำได้
อนิเมะ2ผมก็ทำได้นะครับ ไม่มีครับ
เอามาจากใครก่อนเลยเนี่ย
ครับผม
อะไรครับ
ไปใส่เสื้อโทนสีเหลืองนาฬิกา
แกครับเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลย
สีครีมด้วย
ไม่มีครับพี่
โอเค
ไม่มี
โอเวอร์ใครอ่ะ
ผมอยากเข้าดูไว้ครับ
อยากเข้าดูไว้เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยากเข้าดูไว้อะ
เตรียมแบบ
แก๊งมันไม่ค่อยมีฝีมือครับผมจะเข้ามาช่วยครับ
รู้ได้ไงแก๊งเราไม่แก๊งพี่ไม่มีฝีมือ
อืม ผม
เรียบร้อย
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าครับคนชื่อบังเทนครับเขารู้สึกว่า เขาจัดการกับดูไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมเลยจะเข้ามาจัดการแทนนะ
ในความหมายไม่ดีนี่คือยังไงอะ
คำเดียว
น้อง
ผมสู้นะผมสู้นะ
มีไม้ด้วยบัง
เก็บดีกว่า
มีไม้ด้วย
เก็บดีกว่า
หมายถึงผมนะครับ
เออทั้งคู่เลย เดี๋ยวจะมีเรื่องกันเปล่า
จ่ายเขา เข้าไปก่อน
ชื่ออะไรอะไม่เคยเลยอะ
บัตรด้วย
ชื่อเหล็กไหลครับ
อยู่คนเดียวมีไม้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
3 คนเหรอ
ใช่ครับ
ปกติอยู่เวลาไหนบ้างอะ
มีไว้จูดี้แล้วก็หมากากินังครับ
อยู่
โอเค
อยู่กะกลางคืนครับอยู่กะกลางคืนนะ
เสื้อแก๊งเราปะเนี่ย
ไม่เคยเจอหน้าเลยในเมือง
อะไรนะคะ
เราจะใส่เสื้ออะไรไป
ไม่คุ้นเลยครับไม่เคยเจอผมเลยเหรอ
ไม่เคยเลย
ใส่เสื้อสีดำได้ไหมคะ
ถ้าใส่เสื้อ
มีหน้ากากไหมเรามีหน้ากากไหมใส่หน้ากากให้ด้วย
ปกติตอนนี้เป็นเสื้อสี
ไม่มีครับผมไม่ชอบใส่หน้ากากครับเข้าหาคนครับ
โอเคครับโทนเหลือง
หน้าคุ้นๆนะบัง
โอเคครับ
มันไม่ใช่หรอก
ตาปิดข้างด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
น่าโดนถีบมาเลย
แล้วใครอีกนะไว้
แล้ว
หน้าผมเหมือนใครเหรอครับ
กากินังครับ
โอเคครับ
คล้ายๆเพื่อนเก่าแล้วตาโดนอะไรมาครับตาข้างอีกข้างโดนอะไรมา
ตาผมเป็นอย่างนี้แต่เกิดแล้วครับ
โอ้โห
ไม่ครบอะครับเกิดมาแล้วไม่ครบอะครับ
เป็นครบสายสองเหรอ
หมายถึงเพื่อนนะครับไม่ครบเลยครับ
ไม่มีใครครบเลยเหรอ
ใช่ครับ ดูสภาพเลย
แต่เขาดูไว้มันจะช่วยดูไว้ได้เหรอ
เอาสบายครับผมบอกเลย
รู้หรือเปล่าว่าในแก๊งดูไว้มีใครบ้างชื่อ
รู้บางคนครับรู้บางคน
ตัวหลักๆตัวหลัก ที่จำได้
เบฟครับ อ้วนครับ เจมส์ครับ บ๊อบครับ
ครบละ
ใช้ได้ดีกว่า
แก๊งอื่นครบเลย
ใช้ได้นี่
ใช่ปะล่ะผม ก็เป็นแฟนดูไว้อะครับ
แสดงว่า
จำได้หมดแหละ
แต่ที่พูดมาชื่อแก๊งใหญ่ทั้งหมดเลยเนี่ยรวมกันเนี่ย
เอ้าไม่ใช่หรอครับ
แก๊งกูมีแต่คน
คนดูไว้ครับ
คนละคน
อ๋อใส่ดู แผ่นผีมาครับ
เอาดีดีอย่าตลกดิ มีรถอะไรหรือเปล่ารถอ่ะสินทรัพย์สินส่วนตัวอะไรเงี้ยมีเปล่า
มีแต่จักรยานนะครับ มีท่อมไหมครับ
ไม่มีเลย ยังไม่ได้เหรอท่อมอ่ะ
เกือบเดือนแล้วนะ
เอาอะไรครับพี่
380
ไม่ใช่เรา
มึงถามใครไรสัตว์
เนี่ย
อะไรครับ
กระเป๋าอะไรครับ
ไอ้สโลจักเลยเหรอ
เออมึงรู้จักเหรอ
เขาบอกเขาดูไว้เนี่ย
ขอเข้าเอาไม่ใช่พี่หลงเหรอโทษทีครับ
ใช่อันนี้เหล็กไหล
เหล็กไหลครับ
ส่งกับเหล็กไหลก็ได้ครับฝากไปส่งให้เหล็กไหลด้วย ผมรีบ
ดูไว้เจนใหม่บอกว่าเนี่ย
กระเป๋าอะไรครับ
240ครับ
ครับเดี๋ยวเอาสีฟ้า
ผมอยากลง E-SPORTS ครับจุดประสงค์ผมเลย
คนเต็มแล้วครับ
ก็ยังมีคนหนึ่งไม่ว่างเนี่ยพี่
ผมอยากมาเล่นปากฉลามแทนชุดหนึ่งอะครับตอนนี้ใครเป็น main ครับ
ผมเนี่ยครับผม
ใครเป็นตัวหลัก อ๋อแล้วอย่าบอกนะพี่บังเทนเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้อุ้ย ที่ผมพูดไปพี่ก็ได้ยินหมดเลยดิ
ได้ยินหมดแล้ว
เป่าอะไรนะ
แต่มันเป็นความคิดคนอื่นไงเราห้าม
ไม่แต่ยอไงผมยอเล่นไง
ทำไมทำไมถึงอยากจะเล่นแพ้แทนพี่อะปากฉลาม
ได้พูดจริงเหรอพี่
พูดเลยแบบไม่รักษาน้ำใจแบบว่าคนนอกมองเข้ามาอะไรเงี้ย
ผมว่า ผมเล่นได้ดีกว่าพี่อะ
เฮ้ยคิดดีๆคิดดีๆก่อนพูดดีกว่า
พูดไปพี่อาจจะไม่เห็นนะสิ ใช่ปะล่ะ เพราะผมโนเนมไหมผมก็แค่เหล็กไหลอะ
โนเนมจะมาสู้โนหนึ่งได้ยังไง
อ๋อ
แล้วพอจะมีทางไหนที่ผมแบบพิสูจน์ได้ไหมพี่
เล่นปากฉลามแทนพี่บังเหรอ
ผมลำเป็นนะ
แม่งยากโหลำเหรอ โหถ้าลำนี่ได้อยู่เลยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเลยนะถ้าลำได้
อนิเมะ2ผมก็ทำได้นะครับ
เราสักหรือเปล่าในตัว มีรอยสักหรือเปล่า
มีครับมีสักครับ
ไหนถอดเสื้อดูดิได้ป่ะถอดเสื้อได้ป่ะ
สักสีครับ
สักสีเหรอ ซีเคทกูจะไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่มันเจอฟาติมอ่อนจังวะไอ้เหี้ยซีเคท เจอที่อื่นอย่างโหดเลย ไปปล้นแก๊งใหญ่ดูแก๊งหนึ่งดิ
แก๊งอะไรครับพี่
แก๊งอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ดูไว้อะ
จริงๆผมก็ปล้นมาหมดแล้วนะครับ
ขอดูใหม่ขอดูใหม่อีกรอบหนึ่ง
จิ้มมาเลยดีกว่า
BC ป่ะ
BC
ไอ้โบ๊ทไง
ใช่เหรอ
เอ้ยไม่เอาดีกว่าคาเมลอนดีกว่า
แล้วถ้าผมปล้นมาผมต้องทำยังไงบ้างครับพี่
ก็แค่ถ่ายรูปลงทวิตเตอร์ ปลอมทวิตเตอร์ลง ไหวเปล่า
โคตรง่ายเลยพี่
เดี๋ยวถ้างานสำเร็จเดี๋ยวรอเพื่อนพี่มาตอนเย็นเดี๋ยวพี่คุยกับเพื่อนให้
พี่ไม่สนใจไปกับผมครับ
ไปดูงานเหรอ เออไปดิ
ปล้นด้วยครับ
ไปดิ ไปดิ ไอจอนเก็บค่าบ้านเสร็จยัง เสร็จแล้ว
นั่นแหละยิบย่อยบัง
นี่ผมต้อง ไปสภาพนี้เลยครับ
ปลอมตัวหรือเปล่าล่ะ
เอาแล้วแต่พี่เลยครับ ผมยังไงก็ได้ครับสดอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาอยู่งอนี่งอที่กูเนี่ย
อ๋อ
380
แต่ฝากอะไรนะชื่ออะไรนะ
ไอ้หลงไม่อยู่เอาอะไรมาให้
380
380
เอาอะไรมาให้มันไอ้หลงไอ้หลงไอ้ซิโร่
แคป A กับแคป B ครับอย่างละ35ที่ฝากอะไรนะชื่ออะไรนะเหลวไหลเหรอชื่ออะไรวะ
เหล็กไหล
เหล็กไหลอะครับฝากไป35นะ A อะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sun.